สวัสดีนะครับ วันนี้ ช่อง Channel จั๊กไปเรื่อยนะครับ ก็ จะมาพูดถึงวิธีการทำความสะอาดไอตัว Niche นี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ ก็มีการรีวิวว่า ผมได้ซื้อไอตัว Niche มาก็จะมีบอกของเรื่องราคา แล้วก็มีการ unbox ส่วนวันนี้ก็จะ มานำเสนอวิธีการทำความสะอาดตามคู่มือของเขา หรือเราอาจจะไป search ใน YouTube ก็ได้ เขาก็จะมีเป็นวิดีโอ ภาษาอังกฤษ ในการทำความสะอาด Niche โดยสิ่งที่ต้องใช้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มากับเครื่องของเขาเลย ก็คือตัวแปรงตัวนี้ แล้วก็ตัวไขควง ที่มากับตัวเครื่องเลย ผมจะใช้อุปกรณ์แค่นี้ อาจจะเป็นถาดตัวนี้ แล้วก็มีถาดตัวนี้ที่เพิ่มมาอย่างเดียว เพื่อจะได้มีที่ไว้ เก็บฝุ่นที่เราทำความสะอาดออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เพียงเท่านี้ สิ่งแรก งั้นเราก็เริ่มกันเลย สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ บอกก่อนว่าอันเนี้ยผมใช้มา ทำความสะอาดล่าสุดนี่น่าจะเดือนกว่าๆละ ซึ่งผมใช้งานค่อนข้างจะหนักเพราะผมเป็นคนชอบทำพวกโคบู ก็จะบดบางทีครั้งหนึ่ง150 กรัม 100 กรัม ก็จะค่อยๆบดอะไรเงี้ย แต่ว่าจะมี การบดที่ ค่อนข้างจะเยอะอยู่ ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นการใช้งานที่หนักกว่าในบ้านปกติทั่วไปพอสมควร เพราะว่าคนปกติเขาจะดื่มวันละแก้ว2แก้วบดวันหนึ่งผมเดาว่าน่าจะประมาณเฉลี่ยน่าจะ40-60 กรัม แต่ของผมนี่บางวันนี่ก็แค่ในหนึ่งครั้งที่ผมทำโคบูก็ใช้ประมาณ100 กรัม 150 กรัมละก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่ ครับ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกัน ก็สิ่งแรกก็ไม่มีอะไรก็เปิดออกมาฟึบ ก็จะเห็นดิสข้างใน ตรงนี้ก็จะมีคราบน้ำมัน อันนี้เวลาใช้บางทีผมก็จะ เอาทิชชู่อะไรมาเช็ด บ้างเหมือนกัน เพื่อบางทีเรา บดพวกกาแฟที่เป็นพวกคั่วเข้มอะไรพวกเนี้ย มันก็ค่อนข้างจะ ทำให้ผิวตรงเนี้ยมันน้ำมันกาแฟมันออกมา ก็จะทำให้มันเกิดความเลอะเทอะ จริงๆถ้าง่ายๆเช็ดแบบบางทีเราอันนี้ก็ใช้ทิชชู่เช็ดไป นะครับ อันนี้ก็มาเริ่มอย่างแรกเลย ก็คือแกะตัวดิสออก ก็ใช้ไขควงที่เขาให้มานะครับ กับตัวไอ้นี่เลย ก็ไขมาสักนิดนึง เราก็ ใช้มือหมุนเอา ก็จะมีตัวน็อต แล้วก็ตัวดิสตัวนี้ ที่เขาให้มา ในจังหวะตัวนี้ สิ่งต้องทำก็จริงๆก็คือแค่ปัดมันก็ได้ครับ หรือว่าถ้าใครซีเรียสก็ เอาอะไรเช็ดให้มันสะอาด แต่ผมพยายามจะ เหมือนพยายามทำว่าใช้อุปกรณ์เขาอย่างเดียวเลย เพราะส่วนใหญ่สิ่งที่มันติดคือฝุ่นอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรมากน้ำมัน อะไรอย่างนี้ด้วย ก็จะมีน้ำมันนิดหน่อย เราก็มาต่อที่ งานต่อไปก็คือเราก็จะเริ่มหมุน ไอตัววงข้างนอกของมัน ก็คือหมุนออกไปเรื่อยๆเลย ฟืบฟืบฟืบ โอเค มันก็จะเป็น เนี่ยครับ อาจจะมีเศษอะไรที่มันติดอยู่ กล้องอาจจะไม่โฟกัสเนาะ แต่พอจะเข้าใจกันอยู่ แล้วก็รอบๆเนี่ยเขาเนี่ยเห็นเลยว่ามันค่อนข้างจะสกปรก ซึ่งตรงนี้เราก็อาจจะใช้มือหยิบเอาหรืออะไร เพราะว่าตรงวงตรงนี้ครับเขาจะมีเหมือนเป็นจระบีอะไรเคลือบอยู่ ผมจะไม่เอาแปรงไปยุ่งเพราะผมเคยพลาดละก็จะอาจจะใช้มือหยิบหรืออะไรเงี้ยครับ ค่อยๆออกมา ใช้มือหยิบออกไป ก็จะไม่ยุ่งอะไรกับมันมาก ข้างบนก็ เหมือนเดิมก็ใช้ อะไรเช็ด หรือว่าใช้ทิชชู่เนาะ เดี๋ยวผมค่อยไปหยิบทิชชู่มาแล้วกันเราจะเห็นว่ามันมี ความมันอยู่ โอเค อันนี้ข้างบนรอบๆเราเห็นก็ใช้แปรงเขาเลย ปัด ค่อยๆปัด ปัดออก อันนี้ผมอยู่ข้างนอกผมก็ปัด ไปเรื่อยได้สบายๆ อยู่ข้างนอก ลงดินลงพื้นอะไรตามสบายสะดวก ข้างบนก็เดี๋ยวอะไรเช็ด เนี่ยครับ ตามร่องก็จะเห็นว่ามันมี พวก เศษกาแฟอะไรด้วยเนาะ เอาออกซะ ต่อไปก็คือไอ้ตัววง ที่มันจะเป็นเฟืองด้านใน มันจะใช้วิธีการเอามือเนี่ยครับงัดเข้าไปแล้วก็ดึง ดึงยากหน่อย อาจจะระวังหลุดมืออะไรเงี้ยต้องค่อยๆเราก็จะได้มันมาฟึบ นี่เลยเห็นละ เป็นตัวเฟือง หัวใจสำคัญ ค่อนข้างจะมีน้ำหนัก ระวังตกนะอันนี้ให้ใช้ความระวังอย่างมาก เพื่อไม่ให้อุปกรณ์เราเสียหาย แล้วก็ ระวังอย่าให้มันตก จับให้มันถนัดมือบางทีมันมีน้ำมันอะไรเงี้ย ก็ระวังนิดนึง ก็ปัดได้เลย ซัดเข้าไป ก็จะใช้แปรงเขาอย่างเดียวเลย ผมไม่ใช่อื่นตรงไหนที่มันออกยากก็มือเอา เนี่ยผมจะเห็นว่าตรงนี้มัน มีเศษแล้วก็มือฟาบเข้าไป หรือถ้าแบบมีวัฒนธรรมหน่อยก็ ใช้พวกทิชชู่ อันนี้ ผมชิวๆไม่เป็นไร จะมีตามร่องก็เอาแปรงกดมาฟึบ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  แล้วก็ตรงนี้ ถาดเหมือนจะไม่ประโยชน์ละโอเคใช้มันสักหน่อยไหนๆก็เอามา ปัดปัดไป แต่เน้นย้ำนะครับพยายามจับให้มันแบบ จับให้มันถนัดมืออย่าแบบไอ้นี่ เนี่ยขอบนี้ก็มี ใช้มือลูบๆไป แต่มันก็จะมีอย่างเงี้ยที่มือไม่ออกนะ ก็อาจจะต้องเอาผ้า ผมว่าผ้าสะอาดจบง่ายสุด ย้ำว่าเฟืองนี้ต้องระวัง ต่อด้วยสเต็ปต่อไปก็คือไอ้ตัวนี้ ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับ มันเป็นตัวที่มันล็อกไอ้ตัวแผ่นก็ดึงออกมาเลยง่ายๆมันก็สามารถดึงได้เลยตัวนี้เราก็ปัดเอา เหมือนเดิม ถ้าใครดึงครั้งแรกมันจะมีพวกเหมือนประเภทเหมือนอะไรอะ จระบีอยู่ ก็ระวังหน่อยอาจจะเหนียวมือ ซึ่งไอ้ขอบตรงนี้ยังเป็นปริศนาผมอยู่ว่าเราจะจัดการมันยังไงเนาะเพราะบางทีมันมีน้ำมัน ก็จะใช้นิ้วนิ้วนี่แหละ ไอ้นี้ไป มันจะมีน้ำมันนิดนึง แต่พวกนี้มันไม่ได้โดนตัวเม็ดกาแฟแล้วนะมันเป็นเฟืองไอ้ตรงด้านนอกเฉยๆ ไม่ได้มีประเด็นอะไร เอาละจุดต่อไปก็เฟืองของมัน ก็ดึงมันดื้อๆเลย อันนี้ผมดึงเร็วไปหน่อยคือมันมีสองส่วนผมดึงมาทั้งสองเลยจริงๆเราดึงมาทีละชิ้นก็ได้ อันนี้ก็สำคัญ ระวังอย่าตกบินแล้วเดี๋ยว การคั่วไม่ใช่การบดของเราเดี๋ยวจะไม่สม่ำเสมออันนี้ก็ต้องระวัง อีกตัวนึงต้องระวังก็ วางไว้ก่อน อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเหมือนเป็นแผ่น ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะเป็นเหมือนเป็นแหวนนั่นแหละของตัวเครื่อง ตัวนี้ก็ต้องทำความสะอาด ก็เหมือนเดิมก็คือเอามาปัด อันนี้มันเป็น ASMR ได้ไหมเนี่ย โอเคก็เนี่ยพอปัดมันก็ค่อนข้างจะสะอาดละ เราก็วาง อันนี้ก็ตัว ไอ้เฟืองตัวบด ก็เหมือนเดิมอันนี้ค่อนข้างจะจับยากหน่อยก็ ถือให้มัน โอเค ทำความสะอาด เนี่ยแค่นี้มันก็จะ ใส จริงๆนี่ก็สกปรกน้อยกว่าที่ผมคิดนะ ผมจะทำ นี่ครับ นิ้ง ไม่นิ้งอะแต่ว่ามันโอเคละไม่มีอะไร ที่แบบ เราก็หมั่น maintenance อะไรพวกนี้หน่อยครับ เพื่อให้กาแฟเรารสชาติยังแบบ คงที่รักษารสชาติอะไรบางทีเราซื้อกาแฟมาแพงแพง แต่เราไม่ได้ใส่ใจผู้อุปกรณ์ในการแบบ เอามาชง เสียของด้วยอะไรเงี้ยอาจจะต้องใส่ใจตรงนี้กัน ละไอ้ที่สำคัญเนี่ยคือไอ้ข้างในเนี่ย ที่มันจะชอบสกปรกอันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ เหมือนเดิมแปรง อุปกรณ์มีไม่กี่อย่างก็คือแปรงกับนิ้ว ถ้าไฮโซหน่อยก็มีทิชชู่ ผมว่าน่าจะพอเพียงพอละ ปัดอันเนี้ยก็จะลงมาที่ตรงนี้ ที่แก้ว แก้วนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราก็ เดิมๆปัดๆ พยายามอย่าให้แปรงไปโดนไอ้ตรงหนึบๆเครื่องนี้นะมันเหนียว ไอ้ข้างในเนี่ยผมยังไม่ไปยุ่งอะไรนะแต่ผมก็จะมีบางท่านเขาทำคลิปที่เป็นแกะข้างในละอาจจะลองไปหาดูน่าจะเป็นคนไทยแล้วด้วยนะที่เขาทำเดี๋ยวนี้เห็นตอนนี้เริ่มหากันได้ง่ายขึ้นแล้วนะเครื่อง โอเค นี่ก็เผื่อใครสนใจเนาะเราก็ทำไว้เป็นการกระจายความรู้ ผมว่าทิชชู่ดีกว่าตรงนี้งั้นเดี๋ยวผมไปดึงทิชชู่มานิดนึงดีกว่าโอเคผมได้ทิชชู่มาละ เอาละคราวนี้สบายละ ก็ดีขึ้นนะทิชชู่จะสะดวกกว่า ตรงไหนไม่นี่เราก็ถูๆไป ใส่กิ้ง ซึ่งประเด็นของนิชเนี่ย ที่ผมเห็นทั้งในนอกในไทยอะไรเขาคุยกันนะก็คือ มันจะชอบมีเศษกาแฟติดอยู่ตรงเนี้ยนิดนึงที่มันจะชอบหล่นแล้วก็ตบๆเวลาเอาละอันเนี้ยเป็นการทำความสะอาดซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่ยากนะ มันก็ค่อนข้างจะง่ายมันก็มีในร่องของ อะไรก็ขูดๆเข้าไปปึกๆมันไม่ได้ยากเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะง่าย ผมมองว่าเรื่องการ maintenance พื้นฐานค่อนข้างจะง่ายนะสำหรับ home use แล้วก็ ทำเดือนละครั้ง 2 เดือนครั้งผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะอยู่ในความซีเรียสของคุณว่ารสชาติคุณแบบ จะเอาแบบถึงซีเรียสกับอะไรขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เหมือนเดิมอันนี้ผมทำตาม step เลยก็คือ ใส่ตัวนี้เข้าไป ผมเรียกมันว่าแหวนแล้วกันแหวนอะไรทุกอย่าง เหมือนในนารูโตะเนี่ยตรงแหวน โอเคแล้วก็ ต่อไปก็ใส่เฟือง ใส่งี้ คว่ำ แล้วก็ใส่ไป ปึ๊ก ต่อด้วยไอ้ตัวล็อก เราก็ดูหน่อยว่าให้ร่องมันตรง ร่องมันตรง แล้วขยับขยับเนี่ยจบ ให้ร่องมันตรง ส่วนตัวต่อไปก็ ผมก็เรียกมั่วๆนะผมไม่รู้มันเรียกตัวในตัวนอก เดี๋ยวเช็ค แอบเห็นข้างในมีความสกปรก จัดต่ออีกนิดนึง โอเค ดูดีขึ้น อันนี้ก็ยังแยงไป มันก็จะไประเบิดไอ้ที่มันค้างๆอยู่ตรง ร่อง โอเค ดูดีขึ้น กว่าเดิม คิดว่า เหมือนเดิมจับให้มันแบบแน่นๆ ระวังระวังหน่อย แล้วก็ใส่ไป มันก็จะมี แง่งนี้บนล่าง อันนี้ก็ไม่ยาก โดยเซนส์เราก็ใส่เข้าไป กดมันก็จะงึ้ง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 อย่างนี้มันจะ อันนี้ผมพูดตามฝรั่งเขาไม่พูดเขาอะไรก็ไม่รู้ มันก็คืออย่างเงี้ยแหละ ให้มันแบบโอเคทำงานได้ปกติ เสร็จต่อไปก็ คือการบด ไม่ใช่ ต่อไปก็คือการปิดในตัวหัว ของตัวนี้ ทิชชู่เช็ดสักหน่อยว่ามีทิชชู่อีกสักอย่างอ่ะกำลังดี มันเป็นน้ำมันอยู่แล้วอ่ะ มันเช็ดแล้วมันก็เอี่ยม มันเคลือบผิวมันไปด้วย สวยเลย เชื่อว่าตอนแรกมันแบบไม่ค่อยโอเค แล้วก็แปะ แล้วก็หมุน ปึ๊บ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  นะหมุนแรงเดี๋ยวกล้องตกอีก หมุนเข้าไประดับหนึ่งก่อนนะ ผมยังไม่เอาให้สุด เพราะว่าเดี๋ยวต้อง calibrate มัน ใส่ตัว disc ส่วนตัวเครื่องก็เช็ดตามปกติเนาะ อันนี้ไม่พูดอะไรแล้วกัน มัน จะยาวเกิน มัน พอจะพื้นๆ ไม่มีอะไรมากในส่วนนี้ สรุปฐานนี่ผมก็ไม่ได้ใช้อะไรเลย แถมไม่รู้มันเข้ากล้องเท่าไหร่ด้วยนะ มือใหม่ก็อย่างนี้ จัดไป ก็ไอ้วิธีสังเกตใส่ไอ้เนี่ย ก็ไม่มีอะไรก็ผมทำก็คือให้มันอ่านออก ด้านที่ไหนอ่านออกก็คือด้านนั้นนะหรือใครอ่านได้สองด้านอันนี้ก็อาจจะยากหน่อย แต่ผมอ่านออกแค่ด้านนี้ก็ใช้ด้านนี้ไป จังหวะแรกก็มือไปก่อนเพื่อความเร็วมั้ง แล้วก็ไข อย่าลืมถอดปลั๊กก่อนนะ เผื่อมันเกิดอะไรปั่นนิ้วนี่ ซวยเลย แล้วก็ไขเนี่ยให้มันแน่น แน่นก็คือถ้าสูตรผมก็คือจะใช้นิ้วหนึ่งล็อกดิสเอาไว้แล้วก็หมุน ให้มันแน่น มันจะไม่ต้องรุนแรงมากอะไรเงี้ยแล้วมันจะสุดท้ายมันก็จะตามเราได้แค่นั้นแหละประมาณนี้ โอเค เช็ดอีกนิดนึง ก็จะประมาณนี้เอาละจบละ ในส่วนการทำความสะอาดภายในของตัว Niche ที่เหลือก็เนี่ยนะปัดๆไป ข้างในก็ที่สำคัญเราต้องให้ความสำคัญกับข้างในเนาะเพราะว่ากาแฟที่สำคัญของเรามันต้องผ่านไอ้หมอนี่เข้าไปข้างใน สิ่งสุดท้ายที่ต้องอย่าลืมและ ค่อนข้างจะอันตรายถ้าคุณไม่ทำ และต้องทำอย่างถูกต้องก็คือการคาลิเบรตมัน เราก็หมุนไปให้สุดก่อนเลย หมุนไปให้สุดแล้วก็มันจะมีจุดที่เป็นตุ่ม ของเฟืองข้างนอกครับถ้าใครมีก็จะรู้ ก็คือหมุน ออกไปให้สุดให้มันแน่นที่สุดแล้วก็เลื่อนไอ้แท็บข้างล่างให้เป็น calibrate มาที่จุดที่ชื่อว่า calibrate ไอ้จุดตุ่มๆเนี้ย แต่ว่าอันนี้แค่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเอ้ยอย่าลืมนะทำตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราไปบดกาแฟเลยเดี๋ยวเฟืองจะเสียหายถ้าเราหมุนแน่นไปแล้วก็ไปบดกาแฟครับอันนี้คือในคู่มือเขาเขียนเลยว่า อย่าทำ คือทำ calibrate แล้วก็พยายามแบบพอเสร็จแล้ว calibrate เรียบร้อยก็หมุนไปที่เลขที่เราต้องการ อย่างปกติผม drip เนี่ยผมใช้ประมาณนี้เลยเบอร์ประมาณ50หรือบางทีผมไป60เลย ก็แค่นี้คือการตัวเราลืมหรือบางที เรามีสมาชิกในบ้านคนอื่นอาจจะใช้งานมันด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็อย่าทิ้งมันไว้ที่ calibrate ไว้เผื่อแบบท่านใดไม่ทราบอะไรเงี้ยเขามาใช้เดี๋ยวเฟืองจะเสียหาย ประมาณนี้ครับวันนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เนาะ สำหรับการทำความสะอาด Niche โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ